สวัสดีครับพวกชอบ Buabucha Hahay นะครับวันนี้เราอยู่ในเกม The King of Fighter นะครับเรามาดูนะครับวันนี้เราใช้ตัว Kula Diamond นะฮะสาวน้อยแสนสวยมาเกียรติห้าเลยนะครับเราจะมาปะทะใครดีโอเคสาวน้อยก็เจอสาวน้อยเหมือนกันนะครับเรีโอนาไฮเดนมา ดูกัน
Select stage.
นี่นะครับฉากนี้ครับวัดจีนเลยนะฮะ วัดจีนวัดใจมาคูร่าเรีโอนานะครับมา
任務開始。
ดอกบัวอะไรเอ่ยสีฟ้านะครับ
Round one. Ready? Go!
โอ้โห สาวน้อยใช้น้ำดีให้เป่าน้ำแข็งโอ้โหกัน นี่ไง เอ้ย นี่ไงเรา นี่ไงเรา ไม่โดนนะโอ้โห เอาสิ ทำให้ตายแลบลิ้นด้วยโดนแล้วนี่เลยครับ บอกแล้วว่าเราทำมนุษย์น้ำแข็งเป็นเป็นไงล่ะ นี่จะไฟประทัดน้ำแข็งเลยนะเมื่อกี้ เราพ่นน้ำแข็งครับนั่น มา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 อันนั้นนั่นมันเอาสิเรากันได้อยู่แล้ว โอ้โหโลน้ำแข็งทะลุนะครับ คือเนี่ยเฮ้ยแย่แล้วโอ้โห โอ้โห จะไม่ตายเหมือนเหมือนกันนะครับโอ้โหร้ายจริงๆ นี่ไงแล้วเป็นไง กันนะครับนี่ พ่นน้ำแข็ง พ่นน้ำแข็งไม่ได้มาสิ โอ้โหโยนระเบิด พ่นน้ำแข็งครับโดนนี่พ่นน้ำแข็งเป็นไงล่ะ มีขี้เกียจนิดนึงบ๊ายบายนะจ๊ะ รู้จักอีกแล้วนะครับคูร่า สาวน้อยน่ารักผู้มีพลังน้ำแข็งต่อนี่พ่นเลยเอ้ยไม่โดน ไม่โดนนะครับ โอ้ไม่อือ ไป นี่ไงโดนแล้ว นี่ไอซ์สเก็ตนะครับนี่ นี่ทำไม่ตาย พ่นอีก นี่ยังไงแล้วเป็นไงล่ะ พ่นอีกไม่โดนนะ นี่ไงเรา โอ้โห อือหือระเบิดนะครับ นี่ ไม่โดน โอ้โห จะจดจ้องจ้องอยู่นะครับโอ้โหไม่โอ้ตัววี เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกัน อือ เอานี่ลูกลูกบนลูกบนเอาลูก ลูกตุ้มแข็งไปก่อนนี่มา มา มาเอาสิ มาสิ โอ้โหโอ้โหไม่น่าเข้าไปเลย นี่ไงเราเป็นไงล่ะ เดี๋ยวนะ พ่นมาสิเข้ามาสิ มาสิต่างคนจดจดจ้องจ้องกันอยู่ <laughs> โดนแล้วนะครับ เอามานี่ไงเราคุณล่าไม่รู้จักแล้วนี่เป็นไง มามา นั่นไง โอ้โห ไม่ได้ นี่ไงล่ะมา โอ้โห อ้าวโห ดูว่าใครชนะนะครับ
What a stellar fight! These two know how to
นี่นักสเก็ตน้ำแข็ง
Winner!
สนุกไปเลย ขอหนูได้อีกครั้งนะคะ
もう一回遊ぼう。
ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาดูกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ